ระบบระบายน้ำสนามฟุตบอลหญ้าเทียม หัวใจสำคัญของสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่มองไม่เห็น ระบบระบายน้ำที่มีประสิทธิภาพถือเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างยิ่งสำหรับสนามฟุตบอลหญ้าเทียม ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความปลอดภัยของผู้เล่น อายุการใช้งานของสนามและความสามารถในการใช้งานได้อย่างเต็มศักยภาพแม้จะเป็นโครงสร้างที่อยู่ใต้พื้นผิวและมองไม่เห็น แต่บทบาทของระบบระบายน้ำนั้นมีความสำคัญเทียบเท่ากับคุณภาพของหญ้าเทียมเลยทีเดียว ผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมการก่อสร้างสนามกีฬาต่างเห็นพ้องต้องกันว่าการลงทุนในสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนั้นจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการวางระบบระบายน้ำที่ได้มาตรฐานตั้งแต่แรกเริ่ม เนื่องจากหากเกิดปัญหาในภายหลังการแก้ไขจะทำได้ยากและมีค่าใช้จ่ายสูงมาก ความสำคัญของระบบระบายน้ำในสนามฟุตบอลหญ้าเทียมมีดังนี้ 1. ความปลอดภัยของผู้เล่น เหตุผลหลักและสำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของผู้เล่นสนามที่ไม่มีระบบระบายน้ำที่ดี จะเกิดน้ำขังบนพื้นผิวทำให้สนามลื่นอย่างมาก เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุรุนแรง เช่นการลื่นล้ม ข้อเท้าพลิก หรือการบาดเจ็บที่หัวเข่าและเอ็นต่างๆ การระบายน้ำที่รวดเร็วจะช่วยให้พื้นผิวสนามแห้งไวคงสภาพความฝืดที่เหมาะสม ทำให้ผู้เล่นสามารถเคลื่อนไหวและยึดเกาะพื้นสนามได้อย่างมั่นคง 2. เพิ่มศักยภาพการใช้งานสนาม ในสภาพอากาศที่ฝนตกชุกอย่างประเทศไทย สนามฟุตบอลหญ้าเทียม ที่มีระบบระบายน้ำที่ดี จะแสดงให้เห็นถึงข้อได้เปรียบอย่างชัดเจน โดยสามารถกลับมาใช้งานได้เกือบจะทันที หลังฝนหยุดตกต่างจากสนามดิน หรือสนามหญ้าจริงที่อาจต้องรอเป็นวันๆ สิ่งนี้ช่วยลดปัญหาการยกเลิกการแข่งขัน หรือการฝึกซ้อม ทำให้สามารถบริหารจัดการตารางการใช้สนามได้อย่างต่อเนื่อง และเต็มประสิทธิภาพ 3. ยืดอายุการใช้งานของหญ้าเทียม น้ำที่ขังอยู่บนพื้นผิวหรือซึมลงไปสะสมอยู่ใต้ชั้นหญ้าเป็นเวลานาน จะส่งผลเสียโดยตรงต่อวัสดุต่างๆของสนามหญ้าเทียมไม่ว่าจะเป็น เส้นใยหญ้า ความชื้นที่สะสมจะทำให้เส้นใยหญ้าเสื่อมสภาพเปราะและขาดง่ายขึ้น ชั้นอินฟิลเม็ดยางทรายเส้าน้ำที่ขังจะทำให้เม็ดยางหรือทรายก่อตัวกันเป็นก้อนแข็ง ลดคุณสมบัติในการรองรับแรงกระแทกและความยืดหยุ่นของพื้นสนาม แผ่นรองแบ็คคิงเส้าความชื้นที่ยาวนานอาจทำให้แผ่นรองด้านหลังของผืนหญ้าเปื่อยยุ่ยและฉีกขาดได้ ระบบระบายน้ำที่ดีจะช่วยป้องกันปัญหาเหล่านี้ ทำให้สนามคงคุณภาพและมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น ลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงหรือเปลี่ยนหญ้าเทียมใหม่ก่อนเวลาอันควร 4. ป้องกันปัญหาด้านสุขอนามัย น้ำที่ขังนิ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อราแบคทีเรียและตะไคร่น้ำ ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์และเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้ใช้งานได้ การระบายน้ำที่รวดเร็วจะช่วยให้สนามแห้งและสะอาดอยู่เสมอ โดยสรุปแล้วระบบระบายน้ำไม่ใช่เพียงแค่ ส่วนเสริม แต่เป็นรากฐานที่สำคัญของการสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่ได้มาตรฐาน การลงทุนกับระบบระบายน้ำที่มีคุณภาพคือการลงทุนเพื่อความปลอดภัย ประสิทธิภาพและความคุ้มค่าในระยะยาวของสนามฟุตบอลแห่งนั้น